นี่คือ built นะคะ ที่พยายามหลอกกินเด็กอยู่ built คุณจะกินเด็กจริงๆเหรอคะ
น่ารักดีนะ ดูดูหน้าเขานี่น่ารักดูยิ้มดิ ถ่ายรูป เขาอยากเขาอยากเป็นนักร้อง พี่พี่ไม่กลัวแล้วครับ บ๊ายบาย โอเคค่ะ อาหารมาแล้ว
บ๊ายบาย ถ่ายรูปแชร์